สวัสดีครับวันนี้ เอ่อพวกผมนะครับ กลุ่มจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นครับ จะมาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ network แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ของกรมขนส่งทางบกครับที่นี่เลยครับ ห้องนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับ โอเคครับเข้าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาแนะนำเครื่องนะครับว่านี่เครื่องคือเครื่องอะไรบ้าง พี่แนะนำเลยครับ
อ่าอันนี้จะเป็น firewall หลักของที่นี่นะครับ คือทุกอย่างต้องผ่านการกรองตัวนี้ก่อน คือสมมุติว่าคนจะออกอะไรอ่ะมันจะบล็อก ตัวนี้ทำแบบเออเหมือน policy เอาไว้ว่าเอ่อ จะให้เครื่องไหนออกอะไรบ้าง จะให้ in out external เข้ามาคือให้เข้าสามารถเข้าอะไรได้บ้าง แล้วก็ให้ internal ออกไปข้างนอกคือกำหนด policy ว่าออกสามารถออกอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็ดักจับตัวหนึ่ง
อ๋อครับ ครับผม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ไอ พี เอส คือเหมือนกับว่าเป็นเอ่อตัวดักป้องกันการบุกรุกการโจมตีต่างๆที่
ครับผม
เรียกเรียกว่าเอ่อ เอ่อป้องกันการลุกอ่ะการลุกการบุกรุกของบุคคลภายนอกถูกแต่มันไม่ใช่
คล้ายๆ firewall อ่ะ
firewall เป็นเป็น
อ๋อครับ
ไอ พี เอส นะครับแต่ที่นี่เขาจะใช้เป็นของ Check Point ครับแล้วก็ คือที่เนี่ยมันมีหลายหลายตัวที่ต้องที่ใช้การทำงานมันมีทั้ง ทั้งในทั้งในในกรุงเทพ ปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดทั่วประเทศเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดที่ทุกจังหวัดที่ต้องใช้ที่ที่ที่นี่คือส่วนกลางทั้งหมด
อ๋อ
ถ้าคือที่นี่ล่มก็คือล่มทั้งประเทศ
มันเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ
ใช่ที่นี่เป็นส่วนกลางทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว core switch ตัว main switch จะมีสองตัว จะแบ่งเป็นสองตัว ตัวนี้จะเป็น ที่ใช้เอ่อเป็นตัว Alcatel ตัว main switch ทั้งหมด ทุกอย่างที่ต้องต่อต้องผ่านตัวนี้ทั้งหมดตัวนี้ทั้งหมด ครับ อันนี้จะเป็นฝั่งในตัวเนี้ยคือจะเป็นฝั่งไอ้นี่ application server ที่สามารถที่เอ่อใช้ระบบระบบงาน อันนี้จะเป็น firewall กัน การที่ว่าเอ่อกำกำหนดสิทธิ์ user ทำ policy กำหนดสิทธิ์ user ว่าเอ่อเครื่อง user เครื่องนี้ client เครื่องนี้ ไอ พี เครื่องนี้สามารถเข้า database อะอะไรได้บ้างอะไรประมาณนั้น แล้วก็นี่เป็น เอ พี เอส การป้องกันบุกรุกเหมือนตัวนี้ ตัว main อันนี้จะเป็นการป้องกันการเข้าถึงแอปพลิเคชัน และส่วนอันนี้จะเป็น load balance คือเหมือนกับว่าทำเป็นฟาร์มอะครับ เราทำเซิร์ฟเวอร์เป็นฟาร์มเอาไว้ สมมติมีหกเครื่อง เราจำลองให้เป็นเป็นหนึ่ง แล้วทำตัวนี้ทำเป็น load balance กระจายไปแต่ละเครื่อง ว่าให้เข้า user นี้เข้าเครื่องที่หนึ่ง user ที่สองเข้าเครื่องที่สองประมาณนี้กระจาย load ไม่ให้มันทำงานหนักในเครื่องเครื่องเดียวกัน ครับ และอันนี้จะเป็นฝั่งเอ่อเป็นเราเตอร์ของต่างเอ่อของบริษัทอื่นของพวกแบงค์แบงค์ชาติของ เอ่อ ที โอ ที ของแคทของสามารถอะไรพวกนี้ คือจะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมด แล้วก็ของกรมคือเป็นตัวนี้ ที่จากกระทรวงคมนาคม จะใช้ลิงก์ main ลิงก์ตรงจากกระทรวงคมนาคมมา ครับ speed อยู่ที่ สี่สิบ เมก ทีนี้ตัวนี้จะเป็น branch เป็นบล็อกของ branch ที่ต่างสาขาต่างจังหวัดทุกจังหวัดจะผ่านตัวนี้เข้าผ่านตัวนี้ทั้งหมดเป็น branch ทำเป็น branch bandwidth จะอยู่ที่ สามสิบ เมก ตอนนี้ และอันนี้จะเป็นเอ่อบล็อก เอส แอล วี พี เอ็น เข้ามา เอส แอล วี พี เอ็น คือเหมือนกับว่าเราจำลองว่าเราอยู่ข้างนอก เราใช้ ไอ พี ข้างนอกเหมือนเราเล่นเน็ตบ้าน แต่เราใช้บล็อกตัวนี้เข้ามาจะมีเป็นหน้าเว็บเว็บเพจให้ แล้วก็ user login ปุ๊บ มันจะเปรียบเสมือนเราอยู่ในกรม เราจะได้ ไอ พี ในกรมมา แล้วสามารถ terminate อะไรใช้งานภายในระบบงานได้ปกติ อันนี้จะเป็น proxy เป็นตัว proxy คือเหมือนกับว่าจะเป็นจำตัวการจำลองเอ่อเหมือนกับว่าการออกอินเทอร์เน็ตอะถ้าจริงออกตรงซึ่งหลาย ๆ เครื่องพร้อม ๆ กัน มันก็จะช้า แต่ถ้าตัวบล็อกผ่าน proxy ปุ๊บตัวเนี้ยมันจะแบบเหมือนกับว่าเครื่องนี้สมมติอ่ะเคยออก Google ไว้ ตัวนี้จะจำว่าออก Google มันก็อาจจะทำให้แบบจำค่าแล้วก็ส่งไปอย่าง ครับ แล้วก็เป็นเป็นการบล็อกการใช้งานอินเทอร์เน็ตว่าเออไม่เอ่อตัวไหนใช้ใช้บ้างตัวไหนไม่ใช้บ้าง อ่าฮะ และอันนี้จะเป็นตัว ลิงก์ของต่างจังหวัด อยู่ที่สามสิบเมกลิงก์ต่างจังหวัดทั้งหมดจะอยู่ผ่านตัวนี้เพราะว่าในกรม ต่างจังหวัดจะมีจะเป็นมีเราเตอร์เป็น node ของมันอีกต่างหาก ครับ แล้วแต่ค่ายให้บริการ อันนี้จะเป็นเครื่อง Database ของที่นี่เก็บข้อมูลทั้งหมดของที่นี่ ครับ แล้วอันนี้จะเป็นเครื่อง AppServ เราทำเป็นฟาร์ม ทำเป็นฟาร์ม สามารถรวมชุดทำรวมให้สมมติเป็นหนึ่งเครื่องเอาหกตัวทั้งหมดหกตัวรวมกันเป็นหนึ่งแล้วทำ load balance ใช้ตัว load balance ที่ให้กับเอ่อกำหนด user ให้เข้ามากระจาย load เข้ามาว่าให้เข้าเครื่องไหนได้บ้าง เข้ากระจาย load ในหนึ่งถึงหกเนี่ยกระจาย load มาเรื่อยๆ โดยไม่ให้ไม่ให้ทำเอ่อไม่ให้เข้ามาเครื่องใดเครื่องหนึ่งเลยทีเดียว ครับ แล้วอันนี้จะเป็น database เหมือนกันทำเป็นอันนี้เป็น ซี พี ยู ของ database จะทำเป็นฟาร์มเหมือนกัน คือจำลองทั้งหมดสามสิบสามสิบสอง ซี พี ยู สามสิบสอง core อันนี้จะเป็น storage ทั้งหมด ที่มันเป็นตัวบันทึกข้อมูลเก็บข้อมูลกดที่อันนี้สำคัญ คือถ้า แต่ ข้อดีของมันคือถ้าฮาร์ดดิสก์ลูกใดลูกหนึ่งเสีย อันนี้ทำ RAID RAID ห้า นี่ทำ RAID ห้าไว้ เราสามารถดึงออกมาได้เลย โดยไม่ต้อง down เครื่อง มันทำเป็น hot swap ไว้อยู่ แล้วก็เสียบเข้าใหม่แล้วมันจะทำมันจะมีโปรแกรม manage ของ ไอ บี เอ็ม มันก็มีประมาณเท่านี้อันนี้ก็จะเป็น มันจะมีหลายระบบงานในตัวนี้ อันนี้จะเป็น e-document ครับ แล้วก็ e-document อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของกรมทั้งหมด จะเป็นทั้งเอ่ออันนี้เป็นเอ่อเซิร์ฟเวอร์เว็บ ทำเป็น ดี เอ็น เอส server อันนี้จะเป็น ดี เอ็น เอส ของกรม สองตัวนี้จะเป็น ดี เอ็น เอส ของกรมครับ alternate มันจะมี domain name อันเนี้ยเราใส่เป็นค่าสองตัวนี้ วิ่งผ่านตัวนี้ครับ
สวัสดีครับ นี่เราก็จะมาสัมภาษณ์นะเกี่ยวกับเรื่อง network ของกรม การขนส่งทางบกนะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่เอครับ แล้วเดี๋ยวจะถามคำถามพี่เอสัก ไม่มากครับ พี่เอครับ เครือข่ายการให้บริการของอินเทอร์เน็ตของที่นี่นี่ คืออะไรครับ
เอ่อใช้ของเป็นมันเป็นการทำสัญญา
อ๋อครับ
มันแบบว่าว่าจ้างมากกว่า แต่ที่นี่เราใช้ของ True
ของทรูนะครับ
True Internet
ครับ
speed อยู่ที่ สี่สิบ เมก
มีจำนวน user ทั้งหมดกี่เครื่องครับที่นี่
เอ่อถ้าส่วนกลางที่กรุงเทพ
ครับ
มี user ประมาณ สองพัน สองพัน user
แต่นี่คือศูนย์กลางของทั้งประเทศเลยใช่ไหมครับ
ถ้าทั่วทั่วประเทศจริงๆอ่ะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย user
ครับ แล้ว bandwidth ที่นี่ความเร็ว
สี่สิบ เมกครับ
ครับ แต่ละแผนกใช้ความเร็วเท่ากันเลยหรือเปล่าครับ
เอ่อใช่เอ่อแต่ก่อนอ่ะมันเป็นการกระจาย load แต่ตอนนี้คือใช้สี่เมกเท่ากันหมด
โอเคครับ
แต่ถ้าต่างจังหวัดจะใช้ เอ่อแล้วแต่ที่แต่มันจะรวมกันอยู่ที่ สามสิบ เมกแต่ละแต่ละที่แล้วแต่ว่าสมมุติจังหวัดนี้อยู่ที่หนึ่งเมกจังหวัดนี้อยู่ที่ห้า ห้าสิบสองเค มันจะอยู่ที่แล้วแต่จังหวัดที่ใช้ความเร็ว
อ๋อครับ
มันไม่มันไม่เท่ากันว่าทุกที่ต้องเท่ากันหมด
ถ้าระบบผู้ให้บริการขัดข้องนี่ต้องทำยังไงครับ
หนึ่งเช็คก่อนว่าเป็นที่อะไร ว่ามันอาจจะเป็นที่อุปกรณ์สองอาจจะเป็นที่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต
แล้วเราจะแก้ไขยังไงครับ
คือถ้าเป็นอุปกรณ์เราก็จะโทรแจ้งบริษัทที่ support ที่เป็น consult กับทางกรมแจ้งว่าอ่าจะมีเอเบอเอที่เนี่ยจะมีเจ้าที่ onsite ไว้อยู่ ทุกบริษัทที่ประจำที่นี่ที่ดูแลมีเจ้าที่ onsite เขาจะเช็คตลอดมอนิเตอร์ตลอดว่ามีที่ไหน link down เขาโทรแจ้งเอ่อทางผู้ให้บริการเครือข่ายอีกทีหนึ่ง
อันนี้คือปัญหาที่อุปกรณ์เหรอครับ
ใช่แล้ว
แล้วถ้าปัญหาอีกอย่าง
ที่เครือข่ายก็คือหนึ่ง อินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ขาด node node มีปัญหา node เสียอะไรอย่างนี้ก็โทรแจ้งวุฒิผู้ให้บริการของผมเป็นที่นี่ของเป็นทรูก็เขาจะโทรแจ้งทรูทางทรูก็จะแก้ไขให้ ครับ
แล้วมีการป้อนระบบเซิร์ฟเวอร์ยังไงฮะ
นะครับ
ป้องระบบเซิร์ฟเวอร์
อ๋อก็จะมันจะเซิร์ฟเวอร์มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นลิงก์ต่างหากของมัน คือภายในกรมแต่เอ่อพวกนี้เซิร์ฟเวอร์ภายในกรมนี้จะไม่ใช้ไม่สามารถ on อินเทอร์เน็ตได้ คือจะใช้เป็นระบบภายในครับ
แล้วการป้องกันของเซิร์ฟเวอร์ครับ
มันมี firewall กั้นไว้อยู่ เราทำ policy เอาไว้ว่าเครื่องใดสามารถเอ่อเข้าเครื่องไอเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเข้าพอร์ตอะไรได้บ้าง มันมีเรามีการป้องกันด้วยการป้องกันด้วยกันด้วย firewall กับ ไอ พี เอส ไปอยู่
ใช้ firewall ยี่ห้ออะไรครับ
เอ่อจะมีอยู่สี่เอ่อสองยี่ห้อ
ครับ
มี Juniper กับ FortiGate
มันใช้ต่างกันเหรอ
เอ่อคือมันไม่ต่างหรอก <laughs> คือ FortiGate อ่ะ มันใช้มันเป็นตัวเล็ก แต่ Juniper มันเป็นตัวใหญ่สำหรับอันนี้เป็น
อ๋อ
main หลักของกรมคือกันไว้หน้าก่อนที่เราจะ on อินเทอร์เน็ต ทั้งหมดทุกอย่างมันจะผ่านตัวตัว Juniper ทั้งหมด แต่ตัวไอ้พวก FortiGate พวกนี้มันจะเป็นการเอ่อ firewall กั้นเอ่อเครื่องเซิร์ฟเวอร์ database อะไรประมาณนั้นมากกว่า
เชื่อมต่อกับสาขาอื่นด้วยระบบอะไรครับ
เออใช้เป็น branch ครับ ใช้เป็นลิงก์ของ ที โอ ที สามสิบเมก
นี่เป็นเครือข่ายการให้บริการ
ใช่
อีกแบน bandwidth เท่าไหร่
สามสิบเมกครับ
อุปกรณ์ภายในที่ใช้ในการเชื่อมต่อ network ยี่ห้ออะไรครับ
จะมี Cisco T-Com Alcatel
ครับ
แล้วก็ Linksys แล้วก็จะอ่ามีตัวใหม่ขึ้นมาคือเป็น เอช พี ที่กำลังจะติดตั้ง
อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า
เป็นอุปกรณ์ network
อุปกรณ์และเซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์จะเป็น ไอ บี เอ็ม
ไอ บีเอ็ม
ไอ บี เอ็มกับ Dell ที่ใช้ในที่นี้ส่วนมากนะ
ครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เออ เมื่อยามนาแลงดินแตกระแหงแห่งผัก ไม่มีแนวอยากไม่มีแนวกิน